สนามบีเบิร์ดนะคะคู่ที่เจ็ดนะคะชยานินนะคะพบกับก้องภพนะคะชยานินกับก้องภพนะคะก้องภพมาแล้วนะคะเหลือชยานินนะคะจาก พี บี ซี ดี ยิมนะคะชยานินนะคะ
อาร์ทวิ่งเข้า
ค่ะแล้วขอเชิญนะคะในสนามบีนะคะขอเชิญนักกีฬาคู่ที่แปดถึงคู่ที่สิบสองนะคะในสนามบีนะคะขอเชิญนักกีฬาคู่ที่แปดถึงคู่ที่สิบสองรายงานตัวค่ะ
มันแค่สูงกว่าอาร์ต
ในขณะนี้นะคะโปรแกรมเราปรับเปลี่ยนแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะขอให้น้องๆนะคะหรือผู้ฝึกสอนนะคะเช็คโปรแกรมได้นะคะที่เราติดประกาศไว้นะคะ สนามบีขอเชิญนักกีฬาคู่ที่แปดถึงคู่ที่สิบสองรายงานตัวด้วยค่ะ
ไล่ไล่ไล่
กรรมการบัง ก็สูงกว่าเอ็มช่วยไม่ได้หรอกนะไอ้
ใครสูงกว่า
<laughs> ไอ้สายแดง ก่อแดงอะ อาร์ตเนี่ยกว่าเยอะแยะเลยเห็นไหม
ไอ้อาร์ต
ฟันหล่อด้วย
เดี๋ยวเตะกับเขต
<laughs> โอ้ย ฮ่า งานถ่ายของน้องฝนเก็บไว้แบบไปแต่นี้ไม่
เด็กชายศิรภพนะครับ เด็กชายศิรภพหมีทองนะครับให้มารายงานตัวที่สนามสี่นะครับ เด็กชายวุฒิพงศ์บุตรตา เด็กชายวุฒิพงศ์บุตรตานะครับ ให้มารายงานตัวที่สนามสี่นะครับ เด็กชายศิรภพหมีทองและเด็กชายวุฒิพงศ์บุตรตา ให้มารายงานตัวที่สนามสี่นะครับ ตอนนี้โอ้โหสนามนี้ นะครับ โอ้โหระหว่าง สมุทรสาครกับสิงห์บุรี นะครับนำทีมโดยอาจารย์ไพรัตน์นะครับจากสมุทรสาครมาไกลนะครับวันนี้ เอานักกีฬาน้องใหม่ๆนะครับมาประลองต่อสู้ นะครับ นะครับนักกีฬานะครับ นักกีฬาที่สี่นะครับตั้งแต่สายเหลืองนะครับไล่ไปจนถึงสายดำนะครับทุกคนนะครับต้องผ่านสนามสนามนี้ก่อนนะครับ สนามประลองยุทธนะครับสนามประลองยุทธก่อน เป็นสนาม
ไอ
ที่
้
ไต่เต้านะครับ ขึ้นไป นะครับ
อาร์ทหล่อกว่า
ตรงนี้นะครับ นะครับ เป็นการให้กีฬานะครับยุวชนเยาวชนนะครับได้หันมาเล่นกีฬานะครับตรงนี้นะครับ
อาร์ตบอกอยากได้ถ้วยอะ
อะ อาร์ทบอกอย่างอาร์ทอาร์ทอาร์ท
ตอนนี้แข่งขันไปเรื่อยๆนะครับ
แต่
มีสัญญามาก็เชียร์กันให้เต็มที่เลยนะครับ
อาร์ทโดนผิดตั้งแต่ตอนวอร์มอะ
นะครับช่วงนี้ช่วงปิดเทอม นะครับส่งลูกส่งหลานมาแข่งขันกีฬา
ไอ้อาร์ตชนะเธอเมื่อไหร่
นะครับ